สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ หมึกเมาคลื่นซาซิมิพัทยาสวัสดีบอสอุ้มครับ อะไรหัวเราะอะไรเธอเนี่ย
ปากดำหรือยังอ่ะ
อ้าววันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามารีวิวอาหารนะครับ พอดีพวกเราเพิ่ง อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เพิ่งเพิ่งฟื้น
แรงเพิ่งแรง
เพิ่งเพิ่งฟื้นจากการนอนมาตอนแรกพวกเราว่าตั้งเป้าว่าอย่างดี
ฟื้นจากการเล่นน้ำหน่อยเถอะอยากการนอน
ตั้งเป้าว่าเราจะไปทำอะไรกันเยอะแยะแต่มันไม่เป็นไปตามนั้นนะครับ ทุกคนนี่นะครับ อาหารที่นี่นะฮะ ก็คือแบบว่าสดจากทะเลนะครับ ตามจริงแล้วที่เราตั้งใจมาเราตั้งใจมากินหมึกซาซิมินะครับ แต่ปรากฏว่าหมดนะครับ ทุกคนวันนี้เจ้าของร้านเลยแนะนำเมนู หมึกผัดน้ำดำแล้วก็ซาซิมิปูอัดนะครับ แล้วก็ยำปูม้านะครับ นี่นะฮะเขาการันตีนะฮะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ทุกคน นี่หน่อย ซาซิมิกุ้งมังกร
อืมเนื้อเด้งอ่ะกรอบอ่ะ
เป็นไง
เนื้อเด้งกรอบหวาน
เอาคนนี้คนนี้
อันนี้
อ้าวสวัสดีครับคุณพ่อ เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่
อร่อยมากครับ
อร่อยมาก
ร้านนี้อร่อยมาก เด้งอื้อหือ
ได้ไงได้ไงได้ไง
เด้งดึง อร่อยครับอร่อย
นี่นะฮะเลือดกุ้งมังกรสดๆนะครับ จาก ตู้ กุ้งมังกร
จากตัว
นิดเดียวพอนิดเดียวพอครับนิดเดียวพอนิดเดียวพอแล้ว
นิดเดียวเหรอ
มะนาวมะนาวมะนาว มะนาว
จะบีบมะนาวหรือไม่บีบแล้วแต่นะครับนิดเดียวพอให้รสชาติหน่อย
ดูนะฮะดูนะฮะ
เราไม่ได้กินสองอาทิตย์แล้ว
โอ้โหเปรี้ยวเลย
สองอาทิตย์แล้ว
เออวันนี้ไม่ได้นอนแน่
คึกยังคึกยัง
ไม่ได้นอนแน่
คึกยัง
วันนี้ไม่ได้นอน
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะว่า จะจะไม่ได้นอนหรือว่าจะหลับเป็นตายคอยดู
วันนี้ไม่ได้นอนแน่ วันนี้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู
เป็นเป็นหอยจาวบ้านเราใช่ครับ ค่อนข้างที่หายากเพราะว่าเขาเขาหอยพวกเนี้ยเขาจะส่งเฉพาะโรงแรมห้าดาวเท่านั้น อันนี้เป็นคนทะเลเราขอเอามาเอามาให้ลูกค้าได้กินก่อน แต่เราขายไม่แพงบอกเลยแต่อันนี้ผมผมไม่ได้ขายนะอันนี้ผมให้
อ่า
อันนี้ผมให้ให้ด้วยใจเท่านั้นเองครับไม่มีอะไรมากเดี๋ยวรอดูเนื้อเนื้อเขา เห็นไหมครับ รังนก กินแล้ว อายุยืน แต่อันนี้สองตัวกินแล้วอายุจะสั้นเฮ้ยไม่ใช่ อร่อยครับเดี๋ยวไว้ทำให้ดู
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปทำให้ครับวัตถุดิบ
เดี๋ยวผมถามหน่อยทำไมดูแลโต๊ะผมเป็นพิเศษเนี่ยถูกชะตาอะไรหรือเป็ล่าเนี่ย
ก ก็ก็ไม่ครับเราต้องการช่วยโปรโมทให้หน่อยแล้วก็บอกว่ารบกวนหน่อยว่าของอร่อยให้บอกต่อ
อ๋อ เออแล้ว
เท่านั้นเองครับ
แล้วรู้ได้ไงว่าพวกผมเนี่ยเป็นนักรีวิวอะไรกันเนี่ย
ดูครับ <laughs> ดู sense เขาเรียกว่า sense ครับแนนรบกวนหน่อยนะครับถ้ายังไงมาพัทยาแล้วอย่าลืมร้านหมึกเมาคลื่นพัทยา
เออ
ถ้าคุณไม้มาร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงโอเคครับ
เอฟ ซี อย่าตกใจนะครับว่าป๋าช่วยพาม่วนตกลงคุณจะมาเป็นผู้จัดหมอลำหรือว่าคุณจะเป็นนักรีวิวครับก็คือ เราจะทำเท่าที่เราทำได้ <laughs> แต่การจัดหมอลำเราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับส่วนเรื่องแบบนี้นะครับเรื่องรีวิวเรื่องคลิปต่างๆนะครับเราก็แล้วแต่สถานการณ์จะพาไปเนาะบางทีเราทุก ทุกคลิปที่ไม่ใช่เกี่ยวกับหมอลำก็คือเราไม่ได้มีการวางแผนกันเลยนะครับคืออยากจะถ่ายก็หยิบมาเลยแล้วก็เจ้าของร้านเขาก็ยังไงล่ะ คือเขาแบบมามามา present เราตลอดเวลาเราก็เลยอ่ะถ่ายคลิปก็ถ่ายคลิป
ตังค์ให้กินฟรี
เอาเว้ย
การันตีเลยเป็น signature ของที่
เออเอาละ
เอาเว้ยพลาดแล้วนะพี่พลาดแล้ว
ร้าน
เราจะได้กินฟรีหรือเปล่ามาดู
อ้าวลองดูก่อนลองก่อนครับเอาความจริง
อ่ะถ่ายยัง
ถ่ายอยู่ครับ
เลยนะ
อ่ะอะไรนะครับพี่ว่าอะไรครับเมื่อกี้ฮะ
signature ของที่ร้านนี่คือหมึกน้ำดำที่ของเรานี่บอกเลยว่า ไม่อร่อยยินดีคืนเงินถ้ามาพัทยาแล้วต้องมากินที่นี่ original
ต้องชิมใช่ไหม
อันนี้ซีอิ๊วเปล่าเนี่ย
ลองดูดีดำแท้ๆ
ผมกินนะ
ไม่มีผสม
ผมกินอะไรมาเยอะแล้วนะผมบอกไว้ก่อนนะ
ก็ลองดูบอกก็ท้าทายเลยผมท้าทาย
ชิมแล้วชิมเลยนะ
ผม
เลย
ผ่านมาเยอะแล้วนะ
ถ้าไม่อร่อยนะคืนเงินแล้วถ้าเป็นซีอิ๊วนะคืนตังค์ไปอีกสิบเท่า
เอาไว้
อ่าคืนตังค์ให้สิบเท่า
เดี๋ยว ขอทีละคนได้ไหม
หมึกของเราไข่ด้วยครับดูหมึกเป็นไข่ด้วยไงเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ
เอ้ ยเหรอ
มีที่ไหนไม่มีมีเราเจ้าเดียว
ยังไง
พัทยาถ้ามาแล้วต้องมากินที่นี่ครับ
อ่ะ
นะครับต้องมากินที่นี่ original ของเราอยู่ที่นี่ครับ
อืม
กินแล้วถ้าปากไม่ดำถือว่าไม่ใช่ฮะ
อร่อยจริง
ครับ
พูดไปก็เหมือนโม้ต้องกิน
ยังไงนะฮะ
อร่อยจริงใช่
เอง อ่า ได้เขาชอบช้อนช้อนช้อน
หอมไข่ปลาหมึกมากเลย
ช้อนกลางครับขอช้อนกลางหน่อยครับ ผมบอกแล้วใช่ไหมซีอิ๊วใช่ไหม
เดี๋ยวครับ ตกลงเราไม่ได้กินฟรีแล้วใช่ไหมพี่
แม่ท่านบอกว่าแม่อร่อยได้ไหมจะได้กินฟรีไง
เออ เอาความจริงโกหกตกนรก
อร่อยครับอร่อย
เออ
ครับ
คือกินอะไรมาเยอะเนี่ย
เออ
ของแท้ครับต้อง signature
นี่แหละ signature จริงๆเลยครับ
แนะนำเลย
แต่ร้านนี้มันจะไม่ดีอย่างนะฮะคือ
นี่แต่ในรีวิวเนาะ
เราตั้งใจมากินซาซิมิ
หมดก่อนหมดก่อนขายดี
ขายดีพี่เขาขายดี ขายดีเกิน
วันนี้ขายดีครับขายดีจริงๆเอาหมึกมาร้อยกว่าตัวขายดีครับ มาแล้วกุ้งมังกรของเราอีกอย่าง
โอเคครับอร่อยครับ
อร่อยครับนี่
ฮะ แต่กินร้านผมการันตีความสดความอร่อย ไม่อร่อยคืนเงินอย่างเดียวครับร้านผมฮะ
ลงลง
มาแล้วอย่าให้เสียเที่ยว
เดี๋ยวลงเป็น
มาแล้วต้องอย่าให้โอเคหอยยาวนะครับ
หอยเจ้า
ไม่มีในพัทยามีเราร้านเดียวมีเราร้านเดียว
การันตี
การันตีความกรอบนุ่ม แต่หอยเนี่ยเนื้อของเขาเอ็นเขาจะกินได้หมดนะครับอร่อยมากต้องลอง
อ่ะ
มีสองตัวขอโทษนะครับเหลือแค่นี้นะครับลองดูครับ
รีวิวนะครับ
ผมเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่ย้อนขอทำก่อน เทเลย
โอ้ยสุดๆไปเลยฮะ เอามือเลยมือก็ได้มือก็ได้
ยกเทนะ
เออ อ่ะ จะเก็บเทียบหรือจะยก
ใหญ่อ่ะมันใหญ่อ่ะ
กินเลยกินเลย ไม่ต้องใช้มือหรอก
ลดเลย
ยกเลย
ยกเลยเหรอ
เออ เออ
อืมก็ อร่อยมากครับ
เดี๋ยวคุณยังไม่เคี้ยวคุณยังไม่กลืนเลย
เพราะตอนนี้เรารับรสชาติแล้วไง
เอาอุ้มเราดิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่เอาอะ
รสชาติเป็นไงคะ
กรอบกรอบเนื้อเด้ง
พี่
อะไรเนี่ยแทนที่จะเหลือให้กันกินบ้าง
เขาก็ขายดีเกินไปพี่
โอเคนะครับ ทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการรีวิวอาหารของพวกเรานะครับ ก็เป็นคลิปแบบเอ่อสนุกสนุกมาให้ทุกคนได้แบบดูหมอลำแล้วมาดูคลิปแบบพวกเราแบบอาจจะคลายเครียดนะครับ ถ้าใครมาพัทยานะครับ แนะนำเลยนะครับ ที่หมึกเมาคลื่นซาซิมิพัทยานะครับ ฝากทุกคนเป็นร้านในดวงใจด้วยนะครับ ทางที่ดีนะครับ ทักมาทางเพจก่อนเนาะถ้าใครอยากจะมากินซาซิมิ ปูนะไอ้มากินอ่า หมึกช็อตมากินหมึกช็อตก็มาทักที่เพจก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครอยากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจ เป็นกำลังใจให้กับช่องป๋าช่วยพาม่วนนะครับ ทุกคนอ่าโอเคครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ห่วงสวยอย่างเดียวเลย